วันนี้ขอเสนอสื่อธรรมมือเพื่อน้อง ตอน ทรงเผยแผ่พระศาสนา พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงพระธรรมจากง่ายตามความอัธยาศัยของผู้ฟัง ไปจนถึงอริยสัจสี่ สรุปได้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อสหายชุดแรกสี่ท่านและชุดที่สองห้าสิบท่านได้บังเกิดดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุธรรมแล้ว ได้รู้แจ่มแจ้งแล้ว ปราศจากความสงสัยแล้ว ถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อคนอื่นนอกจากคำสอนของพระศาสนา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอพวกข้าพระองค์พึงได้บรรพชา พึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด